ว่าจะลองห่างดูแล้วล่ะหมายถึงคนที่บอกว่าคุยด้วยอีกคนน่ะ ฮะอะไรของแกวะในตอนนั้นยังบอกว่าจะคบซ้อนต่ออยู่เลยก็เปลี่ยนใจแล้วนี่ไงอะไรกันนี่แกไปกินยาอะไรเข้าเนี่ย
โอ๊ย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 
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยที่พวกฉันพูดก็แล้วด่าก็แล้วยังไม่เห็นจะคิดได้เลยมาวันนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆถึงคิดได้เองขึ้นมาล่ะถึงจะสายไปหน่อยเพราะแกน่ะโป๊แตกไปแล้วจะว่าไปก็ยังไม่ได้บอกมันเลยนี่นะไม่รู้ว่าพอมองไปมองมาแล้วอยู่ๆก็รู้สึกแย่ขึ้นมาหน่อยๆจะว่าไงดีคงเรียกว่าสิทธิ์ไม่เสมอกันละมั้งฉันยอมรับว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันรู้สึกดีด้วยก็จริงแต่ไม่รู้ว่าฉันรู้สึกว่ากับคนนี้เขาดูเป็นเด็กดีเกินไปหน่อย อย่านี่มันตลกดีว่ะ บอกว่าเขาเป็นเด็กดีเกินไปแต่ก็ทำลายเขาไปตั้งขนาดนั้นแล้วนะเพิ่งจะมารู้สึกผิดเอาป่านนี้เนี่ยนะใช่ฉันเพิ่งจะมารู้สึกผิดเอาตอนนี้ล่ะฉันรู้อยู่แล้วนะว่าฉันมันเป็นคนเฮงซวยแล้วก็โลเลแถมยังไม่จริงจังอีกพอรู้แบบนี้แล้วก็อย่ามาคาดหวังอะไรกับฉันมากนะเพราะฉันมันเป็นคนยังไงล่ะ สุดท้ายนอกจากจะไม่ได้ชวนพี่ก้าวแล้วก็ยังไม่ได้คุยอะไรเลยต่อจากนั้นอีกเขาก็ไม่ยอมกลับถึงมันจะเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันก็เถอะและทำไมมันต้องตัวติดกันด้วยเนี่ยแป๊บเดียวของมันนี่เราจนเมื่อยแล้วนะให้ตายสิน่าหงุดหงิดเป็นบ้า
ไอ้กี้
ไอเสียงแสบแก้หูแบบนี้
มาแล้ว รอนานไหม
โทษทีนะ
เออรอนานมาก
ตื่นเต้นแฮะ นี่เป็นงานมหาลัยครั้งแรกของพวกเราเลยหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ละถ้าไม่นับวันได้รุ่นอะนะ
ตื่นเต้นจังเลยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุกี้สุกี้เออแบบนั้นล่ะส่งเบียร์เข้ามาอีกของจะหมดอยู่แล้วเร็วๆดีวะเดี๋ยวพี่ยามก็จับได้หรอก
อะไรวะเนี่ย มีแอลกอฮอล์ขายในงานด้วยเหรอ
นะนี่มันงานมหาลัยไม่ใช่เหรอวะความจริงแล้วภาพงานผู้ก่อตั้งที่พวกเรามโนกันเอาไว้ก็คือ แต่ในความเป็นจริงแล้ว
ใครโสดขอเสียงหน่อยแล้ว
เบียร์เย็นๆหรือค็อกเทลทางนี้เลยค่ะ
ขอสองกระป๋องครับ
ว้าว
นี่มันอะไรกันนะนี่มันงานมหาลัยไม่ใช่เหรอวะหรือเราเข้าใจอะไรผิดไปนี่น่ะเหรอความไม่เหมือนใครที่พี่หยกบอกไหนขอหันไปดูไอ้สองคนนั่นหน่อยสิ อะไรกันบรรยากาศแบบนี้ นี่โทษทีนะที่ขัดความสนุกของพวกแกนะพอดีว่าฉันจะไปดูของทำมือตรงโน้นหน่อยเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เอ๊ะ ไงงั้นล่ะไอ้กี้
แกก็รู้นี่หว่าว่าฉันไวต่อเสียงมากแล้วตรงนี้ก็เสียงโคตรดังเลยแสบแก้วหูจะตายแล้วตรงนี้พวกแกก็ดู enjoy ดีนี่ไม่จำเป็นต้องมายึดติดกับฉันหรอกนะโตๆกันแล้วนะเออเอางี้ล่ะเดี๋ยวยังไงจะไลน์ไปบอกนะ
เออเจอกัน
ตรงนี้มีของขายเยอะแยะเลยฮะ โอ้ อันนี้สวยจังฮะ
น้องกี้
อีพี่แต้นะ อีพี่แต้อยู่ๆก็มาบังคับให้มางานแถมเอาเบียร์มาล่ออีก แต่เห็นแก่เบียร์จะมาให้ก็ได้วะ เออ
เรามาทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับเนี่ย
พี่เชน